ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการชงกาแฟแบบง่ายๆ โดยใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง DELONGHI นะครับ ก็เดี๋ยวชื่อรุ่นแล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ไปใน description นะครับ เครื่องนี้ถ้าดูในห้างสรรพสินค้าก็ราคาอยู่หมื่นต้นๆนะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดได้มาตอนที่เขามีเซลล์ลดราคานะครับ ได้มาประมาณ 9,000 กว่านะครับ วิธีการชงก็ง่ายๆนะครับ เครื่องนี้มันก็จะมาเป็นเครื่องชงกาแฟ สามารถกดกาแฟได้ตีฟองนมได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแทงน้ำตัวนี้ตุ๊บ ตุ๊บ ตรงนี้นะครับเป็นแทงเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เทน้ำเข้าไปนะครับ ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆจริงๆ แล้วก็ อันนี้เขาก็จะมีคัพที่ให้เราไว้ใส่กาแฟมานะครับ อันนี้เราใช้แบบ2ถ้วยนะครับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้ามชงมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยปุ๊บอย่างนี้นะครับ วิธีชงก็คือไม่ได้ชงแบบพิถีพิถันอะไรมากนะครับ อันนี้เราแนะนำสำหรับการชงแบบเช้าๆในเวลาเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่าเราทำยังไงบ้างนะครับไปดูกัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าเรามีเจ้าเครื่องชงกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีเครื่องบดกาแฟนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปซื้อเมล็ดกาแฟก่อนนะฮะ เมล็ดกาแฟเนี่ยซื้อเสร็จปุ๊บก็บอกว่าให้ที่ร้านอ่ะเขาบดให้เราได้เลยนะฮะ แล้วก็เขาก็ใส่ถุงมาเนี่ยแหละ แล้วเราก็เอามาใส่ในภาชนะที่มันเป็นสุญญากาศนะครับ เพื่อให้ กาแฟเราเนี่ยไม่โดนอากาศมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าทางที่ดีเนี่ยมีเครื่องบดแล้วบดกาแฟใหม่สดเนี่ยก็จะได้กาแฟที่หอมกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้แบบอย่างนี้ที่เขา บดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีเครื่องทำกาแฟแล้วนะครับ เริ่มโดยการเปิดเครื่องครับผม เราก็เอาเมล็ดกาแฟที่เขาบดมาให้นะครับ เตรียมตัวมา สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้มีเพิ่มเติม2ชิ้นก็คือจะเป็นตัวนี้กับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆแหวนที่วางไว้บน ที่ชงกาแฟนะครับ เพื่อป้องกันกาแฟหก แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเกลี่ยกาแฟ แล้วก็มีน้ำหนักเป็นแทมลงไปในกาแฟนะครับ ให้มันเรียบเสมอกันนะครับ ซึ่งจริงๆเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องที่ แรงดันเท่ากับเครื่องใหญ่ๆ ก็คือ 8-9 บาร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่หม้อน้ำเขาเล็ก แล้วก็ท่อลำเลียงน้ำเนี่ยมัน ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ การปล่อยแรงน้ำออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเครื่องแพงๆเครื่องตัวเราเป็นแสนนะครับ ดังนั้นยิ่งเราไปแทมหรือไปกดเม็ดกาแฟแน่นเกินไปเนี่ยเมล็ดกาแฟมันก็ อาจจะไม่สกัดออกมานะครับ คือน้ำกาแฟมันอาจจะไม่ไหล สมมุติถ้าเรากดแน่นเกินไปหรือเราบดละเอียดเกินไปนะครับทีนี้เรามาเริ่มครับ เอาแก้ว มาใบหนึ่งนะครับ เปิดเครื่อง วางไอแหวนนี้ไว้ด้วยก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้เราเทกาแฟลงไปได้ง่ายขึ้น เทียออก เราจะใช้กาแฟประมาณ 13-14 กรัมนะครับ ตักมันลงไปครับ โอเค ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำหนักตรงนี้มากนะครับ โดยประมาณคือกินเองที่บ้านนะ 13-14 กรัมโดยประมาณใช้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเรามีเวลานะครับ ไม่ได้รีบมาก ผมแนะนำให้อุ่นตัวนี้นิดนึงก่อนนะครับ ให้มันโดนความร้อนนิดนึงนะครับ ให้มันเก็บความร้อน เหมือนอารมณ์เครื่องแฟเราต้องไปอุ่นไอตัวกระบอกที่เราใส่เมล็ดกาแฟไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เขาโดนความร้อนนิดนึงนะครับ โอเค ก็กดลงมานะครับ ปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ปุ๊บ อันนี้มันไม่ใช่ station ที่ผมชงกาแฟจริงๆนะ ก็คือเอามาจัดทำให้ดูนะครับ จริงๆ station ผมจะรกกว่านี้ค่อนข้างเยอะ เอาตรงนี้ก็จะอุ่นๆแล้วนะครับ เอาแหวนตัวนี้นะครับ วางลงไปปุ๊บ แล้วก็เอากาแฟตรงนี้เทไป จะเทค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เคาะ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  ปุ๊บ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  โอเค แล้วก็ยกแหวนขึ้น เมล็ดกาแฟ ที่บดเสร็จแล้วก็จะอยู่ตรงที่กระบอกที่ชงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาวางลงไป ปุ๊บ แล้วก็หมุนปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเก็บกวาดข้างบนให้เรียบร้อยตัวนี้มันก็จะ เรียบเนียนสนิทแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ โอเค แบบประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ที่เครื่องได้เลยครับ ปุ๊บ แล้วก็ เอาแก้วมานะครับ มาวางลงไป ทีนี้มันจะมีปุ่มกดน้ำนะครับ อันนี้คือผมตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆมันเราสามารถเอาตาชั่งมาวาง แล้วก็กดให้น้ำไหลให้ได้ปริมาณของน้ำเนี่ยตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกดให้ดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะได้ช็อตกาแฟออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครกินกาแฟนมนะครับ ผมก็แนะนำให้เอากาแฟเทนะครับ แล้วก็ เติมนมลงไปนะครับ สัดส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เป็น ลาเต้เย็นแบบง่ายๆกินที่บ้านแล้วนะครับ ถ้าใครเติมหวานก็ใส่หวานไปนะครับ แต่ถ้าแนะนำกินได้ก็พยายามลดหวานตัดหวานไปนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ